นะคะ บ้านนนทิยากับบ้านแม่น้องดาเส้นทางจะเป็นแบบนี้นะคะ ห่างกันอยู่หลายกิโลนะคะ ผ่านไปหาหมู่บ้านนะคะก็จะไปถึงบ้านเพิ่นนะคะถ้าแม่น้องดามาบ้านนนทิยาเพิ่นก็จะขี่รถซาเล้งมานะคะ เพราะว่าเพิ่นว่ารถซาเล้งมันคว่ำบ่เป็นนะคะ เพิ่นก็เลยมักขับรถซาเล้งเพิ่นบ่ขับมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเพิ่นบ่อยากขับนะคะ เพิ่นมักขับรถซาเล้งคว่ำบ่เป็นก็แล้วแต่นะคะ ถนัดไผถนัดมันนะคะ ตอนที่รถนนทิยาซ่อมก็ยังบ่ทันมีรถคันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ การมาถ่ายทำคลิปก็เอามอเตอร์ไซค์มาก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตกก็เปียกนะคะ แถวบ้านนอกอยู่กาฬสินธุ์จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศ เขาเป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะน้องณดาเว้าบ่หลายเด้อค่ะ แล้วก็เป็นคนที่กลัวแต่แม่เพิ่นจะฮักแต่น้องนะคะ ย้านแม่บ่ฮักเจ้าของนะคะ เพิ่นจะเป็นคนขี้น้อยใจนะคะ เว้าน้อยๆนะคะบ่เป็นคนเว้าหลายนะคะบ่รู้ว่างวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างก็บ่รู้ว่าปู่ย่าได้มาสื่อสารเพิ่นหรือเปล่านะคะ เป็นเรื่องที่แปลกนะคะ จับลอตเตอรี่ให้495นะคะ ตัวเลขที่เพิ่นบอกก็9559นะคะ บ่ใช่บ่แม่นนะคะ6556นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สุดยอดมากนะคะ เราไปชมบรรยากาศนำกันนะคะ ทางโค้งโค้งสุดๆ วัดสวยมากๆ หลากออกเลขบ่ทันแล้วอยู่บังคับถามงวดใหม่
เออ
เอา FC วะไปไล่สด
แล้ว
FC เลยวะถ้าไม่บอกจะไม่โอนตังค์ให้นะโอนให้แล้วเด้อเดือน200ข่อยก็ต้องวะ
เบิ่นน่ะ
แหม
เอาระดาเอาให้ตัวเอาให้เพิ่นตัว
ให้เราอารมณ์ดีก่อนสิบอกหรอกบ่ว่า
เราก็เลยเขียนให้แล้วบ่บอกแต่เราเขียนให้ไหมจ๊ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวขัดลอกให้เด้อจ้ะเด้อ
เอาแต่ซ้ำนี่แหละตัวเดียวกันนั่นแหละ
นี่เข้าบัญชีแล้ว 200
07กับ
เสร็จมานี่เด้อพี่น้องขัดลอกออกมาแล้วของน้องนะ
071 เอ้ยเขาก็ดูเขาคือว่าเห็นเลข3
ใส่ละโอ้ตาเอาไปเขียนซ้ำกันเอา เฮ็ดบัดเอา
อ๋อเห็นหมองใดว่า3ไหม
เจ้ากลับด้านเด้นี่เจ้ากลับเดี๋ยวจะเห็นเจ้าว่าคือเลข 3เจ้าวะ
อ๋อเห็นตัวนี้
บ่แม่น
เออ
เลขรถ59ตรงๆเขาเจ้าก็สิว่าหมาขี่รถอยู่ไปซื้อลอตเตอรี่ได้แต่ 95ได้แต่ 95 59บ่ได้บัดสิไปซื้อใต้ดินเขาเจ้าจ่ายเครื่องได้บ่เอา
บ่แม่นมามันบ่แม่นมาดอกโอเค นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้ออัน เลขยังต่องวดแต่ว่าเฮาก็เบิ่งกันอีกทีว่าเอาไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวเพิ่ง มันได้เขียนชื่อคนอยู่
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าออกมาแต่ปากแต่เพิ่นไปเขียนเพิ่นเขียนให้นะจ๊ะ กับบ่รู้ว่า FC เห็นคือแม่น้องดาบอแต่แม่น้องดาเห็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อเห็นแบบนี้นี่เพิ่นเขียนให้นี่ตีออกมาคือเป็น07 071พี่น้องนี่เด้อสามตัวกันนะโอนให้แล้วนะคะค่ะเห็นแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ภาษาอังกฤษแม่ป้าอ่านหนูจักซื้อจะได้หนูสิขอบคุณเพิ่นหนูก็บ่รู้
นี่เด้อ เลขน้องนาดานะคะ
นี่ นี่โอนให้เขาแล้วบัญชี 200
คลิปแรก เพิ่นจับสลากกินแบ่งให้แม่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ
โอ้โห
เป็น
บ่รู้
495นะคะ
อ่านภาษาอังกฤษบอกเลยพี่น้องเด้อ
คลิปแรกของเพิ่นนะคะ 495เพิ่นจับสลากกินแบ่งให้แม่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเป็น495นะคะ เลขออกข้างล่าง59 นะคะ
นี่ค่ะนี่คือเบื้องหลังการ
สำหรับคลิปนี้เพิ่นบอกเป็นโตเพิ่นบอก
เฮ็ดงานนี่ การเฮ็ดงาน
65นะคะ เพิ่นบอก65ตรงๆนะคะ แล้วก็เพิ่นก็จับป้ายสินค้าให้แม่เพิ่น39เพิ่นกัน36นะคะ สรุปว่าน้องนาดานี่สุดยอดมากเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถามว่านนทิยาถือบ่เว้าผ่านคลิปเลยไม่ถูกสักบาท
บ่
นะคะ เพราะว่า3 59 95เลขอั้นนะคะกับบ่ซื้อ6556กับอั้นก็เลยบ่ซื้อเลยปล่อยให้ FC ซื้อนะคะ
แม่น้องได้บ่ซื้อจักบาทดอกพี่น้องเอ้ย
ยินดีด้วยยินดีด้วยกับ FC นะคะถ้านนทิยาซื้อแล้วมันบ่ออกก็เลยบ่ซื้อพี่น้อง
เอาคือได้ถอด
นะคะ สรุปว่าน้องนาดาถูกทั้งเข่าเลขเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างข้างบนเข้า
เข้าตัวกลับข้างล่างเข้าตัวกลับเนาะ
ข้างล่างเข้าตัวกลับข้างบนเข้าตรงๆ บ้านนี้มีคนถือหลายบ่
ถือเบิดคุ้มแต่ว่าถือคนละ20 บาท10 บาท
ถือผู้ใด10ผู้ละ20เนาะก็ดีใจนำ FC เด้อค่ะ ที่ผู้ใดโชคดีกับ
เจ้าจำได้บ่ลูกพี่เลขน้องน้ำใหญ่งวดที่แล้วใน FC อันเพิ่นคอมเมนต์มา656งวดที่แล้วไหม
แม่นจำได้เลขธูปที่เฮาไปจุดน่ะ 656เข้า3ตัวแตกเลย
แต่ เพิ่นว่าถ้าเป็นงวดนี้เนี่ยโอ้ยออกเต็มๆโอ้พี่น้องเฮาก็บ่รู้เนาะว่าเลขสิออกหยังพี่น้อง
โอ้ขนลุก เอาสรุปว่าน้องนาดาให้ต้องงวดให้ตัวใดนี่ว่าปั่นซอยดินี่
โอ้ยพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
<laughs> บ่รู้ว่ามี FC โชคดีนำบ่ FC เพิ่นก็ว่าเพิ่นโชคดีนำปู่ ปู่ปริศนาอยู่ กับน้องนาดาเพราะว่าเฮาทันได้ปล่อยคลิปก็บ่รู้ว่าทันได้นี่เนาะเลขมันก็เพิ่งออกบางคนก็ทำงานอยู่
แม่นอยู่เลขมาหาก็ออกไหมพี่น้อง
บ่เพิ่งออก น้องนาดาปล่อยต่องวด
นี่เอาเจ้าเบิ่งเอาเจ้าให้ FC เจ้าเบิ่งว่าเป็นตัวใดเนี่ยเราเขียนให้ไหมจ๊ะ
แม่
เพิ่นเขียนให้เจ้าเบิ่งเอา มันสิเป็นคือข่อยว่าบ่ของข่อยคือของข่อยบ่ เราเขียนให้เองไหมจ๊ะนี่บ่ได้เพิ่นปกติมันสิบอกเป็นตัวเลข
เอ้า ฟังใดนี่
ฟังนี่จ้ะนั่นแหละ
เอาก็เขียนจั่งซี้
ฟังนั่นแหละสลับหนาลง
เอาก็บ่รู้ไว้เด็กน้อยเพิ่นเขียนไหมก็บ่รู้เพิ่นเขียนแบบนั้นไหมจ๊ะ
สลับหนาก็เป็นอีกตัวนั่นแหละ
โอ
บ่อยากพากพี่น้อง้เอ้ยบ่อยากพากให้ยางให้เบิ่งนี่ยางจนบ่จังได
ย งวดวันที่ 16ตุลาคม เป้าลายปากกาสีแดงก็บ่ได้มาเด้อพี่น้อง อันคอยบ่มี
อยู่ในอยู่คุ้มนี่ถือคนละ10 20 บาท
เซแม่เกสีแดงเธอบ่มีบ่
บ่มีเลยจ้ะ
โอ้ เฮ็ด YouTube กันพ้องพันแม่เกสีแดงก็บ่มีติโตเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นั่งอยู่นี่ก็ปวดขาพี่น้องเอ้ย
ตีว่าจังไดเนี่ย
โอ้แม่ค่ะ
เปิดอีกหนายายมันซึมออกไปทางหนานึง เป็นตัวเลย
เดี๋ยวจ้ะฮัลโหลจ้าแม่ จ้า
น้าจอยอ่ะโอ้โหให้ เสียดายของน้าจอยอ่ะ
ให้ตัวไหน
น้าจอยเข้าของน้องแทน95 คลิปโค้งสุดท้ายของน้าจอย
อืม เข้าตัวกลับ
นี่บ่
แม่ไม่ได้ซื้อของน้องนาดาเหรอคะ
นี่บ่
นี่เราซื้อเราพี่ นี่เราเขียนของเราเองเราเขียนจังสี่เราเขียนจังสี่
เอา คือเขียนจังซี่
ของน้าจอยน้าจอยก็ไม่ได้ซื้อ
เอาภาษาใดนี่
เอาก็เราเขียน
แม่น้องนาดาไอ้แม่น้องนาดา
มันภาษาไทยอยู่บ่
อ๋อแม่ไม่ได้ซื้อของน้องนาดา665เหรอจ๊ะ
พี่น้อง FC เบิ่งนำกันแปลซอยกันเนี่ยนนทิยากับปึกได้นี่เพิ่นเขียนภาษาขอมหรือภาษาไทยหรือภาษาประเทศลาว
บอได้จ้ะ
พี่น้อง
ของ
คล้ายๆ3
บ่แม่นได้จ้ะน้องใจบ่มี65ได้จ้ะ
เอาคือเขียนจังซี่เอาแล้วแม่น้องระดา
จ้ะ
ถามเลขเพิ่นเพิ่นว่าจังได
หนูว่าบอกเลข FC แน่ที่แรกก็เพิ่นก็ยังยากไหมจ๊ะ แล้วแม่เป็นเพิ่นก็ยังยาก แต่ว่าวันนี้เพิ่นนั้นวันนี้เพิ่นก็เลยวางสิแม่จ๊ะ ซื้อ อันเพิ่นยังก็คอยถามเพิ่นก็ยังยากเพิ่นบ่อยากบอกวันนี้เพิ่นก็บ่นหนูก็เลยว่าวันนี้ FC ก็เลยคอมเมนต์มาถ้าไม่บอกต่องวดจะไม่โอนตังค์ให้เพิ่นก็สิได้จ้ะ หนูก็เลยบอกว่านาดาบอกหน่อยเราก็เลยจับปากกามาเราก็เขียนไปจ้ะเขียนตัวนี้ก่อนเนี่ยเขียนตัวนี้ก่อน
ค่ะคอยเบิ่งขอเบิ่งเป็น07กับ01
อ้าว FC ก็คอมเมนต์มาทั้ง0701อะไร
07
แล้วก็10 FC ก็เพิ่นเห็นนะ
07 แล้วก็01
แล้วก็ FC เพิ่นว่า
แล้วตัวล่างนี่เป็น 371ป่ะ
บ้านนี้ บ้านตัวล่างนี่พอเป็นมาคือเราว่าเราจะได้ iPad ข่อยเรียกว่า iPad เนี่ยสองตัวบ่พอข่อยวางสิ เราก็เลยเขียนสามตัว
อ๋อแม่บังคับฮอด บังคับฮอดเอา3ตัวพี่น้อง FC เอ้ย
น้องนาดาแม่นมากก็เนาะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ข่อยก็บ่ได้ซื้อจักบาท
แม่อีหยังนี่ ตัวแรกนี่เบิ้งจังหนึงเป็น01เบิ้งจังหนึงเป็น07บังคับต้องงวดเพิ่นเลยเขียน
บังคับต้องงวด
เลขกลับหัวให้เลยกลับอันีนี้เลย
ม พยานเลยว่าเราถ่ายเราตอนเราเขียนข่อยก็
อ๋อเนาะ
ถ่ายว่าไลฟ์สดนะจ๊ะ
นะคะ07แต่ว่าตัวข้างล่างนี่นนทิยาเบิ้งเป็น371
งานเบิ่งสายตาเบิ่งเดียวก็คือกระป่าเลยป่าข่อยก็แน่เบิ่งสั่น
แล้วสิเขียนให้เด้อค่ะ FC เห็นตัวใดก็ คอมเมนต์ซอยกันนะคะ
บ่ได้อันเปิดอีกหนาหนึ่งมันสิซึมออกไป มันก็สิเป็น071ไงเบิ่งอีกหนาหนึ่งเป็นเลข3เบิ่งอีกหนาหนึ่งเป็นเลข071
เพิ่น อันนี้ลายมือไผ
ไอ้มือคอยนะฮะ
บ่ที่ตัวมันซึมตัวมันซึม
โอ้ยสิให้ลูกเขียนให้ก็น่าสิเขียนให้ดีๆเนาะ
เอาเราจับไปเคลียร์เราเองดิ ขอยบ่ได้ไปเห็นยังให้เราเลยดิ
แทนที่สิตั้งกล้องดีๆอันนี้ดีๆเออเนาะ
เราเขียนแบบนั้นจะให้วางได้สะ
ไม่อินจอยเลย เอาจังไดก็เอาพี่น้องเดี๋ยวสิถามเพิ่นดอก นี่แหละลายมือเพิ่นน่ะนนทิยาเขียนเป็น07หรือ01หรือ371ก็ได้เขียนให้ตามนี้นะคะเดี๋ยวสิตัดให้เด้อค่ะ
นี่แหละเบื้องหลังการเหตุงานของเป็นยังก็เสียดายมากซื้อแต่3883จ้าแบบจ้าเอาไหมเอาไหม
เอาบ่ตัดอะค่ะ น้องณดาปล่อยต่องวด
ได้เอาไหม
น้องณดาเขียนให้นะคะ
เขียนให้เลยไหมจ๊ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะว่าเฮาก็บ่รู้ว่า
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้อง
เฮาก็บ่รู้ อันแต่ว่า079นะอัน 079นะอิหยังก็เพิ่นว่าเลขท้ายนะ
นะคะ เพิ่นให้งวดน้องณดาให้งวดวันที่1วันที่16ตุลาคม2567 เพิ่นเขียนเบิ่งจังหนึ่งก็เป็น07 เบิ่งจังหนึ่งก็เป็น 01 เพิ่นเขียนกลับหัวนะคะและอีกด้านหนึ่งเบิ่งจังหนึ่งเป็นเพิ่นเขียนให้ทั้ง2ตัว3ตัวเป็น371นะคะ371
เสียดายมากเลย แม่นอยู่เสียดายก็เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นได้ไหม
FC พิจารณานะคะ
อิหยังก็พี่น้องนี่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แม่นนท์ได้ไหมโอ้แม่นนท์บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องจะไปซื้อเลข65 กระจายเครื่อง95
แม่นนท์บ่ได้ซื้อจักบาท
59กระจายเครื่องนนทิยาเลยตัดสินใจไม่เอาสัก
หึ บ้านที่คอยบอกบ่ได้ครึ่งได้65แต่ว่า95น่ะใจครึ่งพี่น้องบ้านที่คอย
เลยบ่เอาจักบาทเลย เลขรถกับขวางขี่ไปขี่มาก็ยังบ่ซื้อเนาะ
เลข เด้อพี่น้องแม่นนท์เอาของนี่จ้ะของแม่นนท์เพิ่น
ซื้อได้แต่ลอตเตอรี่ 095
แม่นนท์เพิ่นตีออกมาของน้องนาดา เด้อจ้ะเด้อเอา จึ๊บจึ๊บ เด้อจ้ะเด้อนี่ น้องนาดาปล่อยต่องวดนะคะ
เพิ่นเขียนอิหยังคือเขียนมุนแท้นี่
มันซึมไหมลูกพี่เมจิ
อันสมุดเล่มนี้มันสมุดผู้ใด
ฮะ
เด็กน้อยเฮ็ดเล่นบ่
ของข่อยนี่แล้วข่อยก็จดนั่นแหละเนาะ
โอ้ ย
มันอุ้ยปุย
หมดวิปุยอยู่นะ
แบงโตสิ
นี่เด้อจ้าแม่นนท์เพิ่นตีออกมาได้เป็น07 01 371พี่น้อง
เบิ่งบ่รู้เรื่องอะ
สมุดจะให้ลูกเขียนเลขก็เป็นสมุดกิจจลักษณะแน่อันนี้
บ่ลูกพี่ ว่ารีบบ่ได้เขียนว่าเราสิเขียนให้บัดนี้เราจับปากกาไปเองเราจับสมุดไปเองเลยแล้วเรานั่งเขียนให้ไหมจ๊ะ หนูบ่ได้ว่าบ่ได้คิดว่าเพิ่น หนูบ่ได้คิดว่าเพิ่น
<laughs> พอตุนมาตายเอเลียน
ได้อย่างได้เขาก็ถือจนเบิดบ้านเบิดเมืองคนละ 20 บาท
พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่อนนทิยาหรือติดต่อแม่น้องระดาเด้อค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรคนอยู่ไสบุ
อุ้ยก็สิถือบ่หลายลูกพี่เบิ่งแล้วเพราะว่า
เจ้าบ่ได้เลยติ
คนสิไปนำเลขแม่น้องนาดาได้หลาย
นำแต่เลข 38
หรือสิงดลูกเลขแม่แล้วเอาแต่เลขลูกเด้อพี่น้องเด้องวดหน้านี่เด้อ
ครอบครัวนี้เว้าผ่านคลิปนี้เลยบางครั้งเลขแม่เขาเลขลูกจะบ่เข้าจะเป็นเหมือนครอบครัวน้าจอย
ลูกบอกเขา แม่จอย ดองไว้ได้น่ะ
หน้าจอยเขาลูกจะบ่เขางวดนี้ลูกเขาหน้าจอยบ่เขาแต่แม่น้องระดาบ่เขาลูกเพิ่นเขาพี่น้อง
ลูกเขาสองงวดแล้วเนี่ย
FC พิจารณาเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นปล่อยต่องวด07หรือ01นะคะเลข3ตัวนนทิยาเบิ่งจังได้ก็เป็น371พี่น้อง FC
ว่าไงคะ
ล่ะถ้านนทิยาจะเขียนนนทิยาจะให้เขียน
เอาโทรศัพท์ป้า
อันนี้ก็นี่อันนี้เพิ่นให้ลูกเพิ่นเขียนเลขบ่รู้จังใดซึ่ง
ถอดไปเลยลูกเอาไปเลย
<laughs> เว้าบ่ได้น้ำท่วมตาพี่น้อง
ซื้อแต่ 3883หมดนะโอ้ยแมนอยู่พี่น้องเอ้ย
พิจารณาซอยกันนะคะขอให้โชคขอให้มานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ทำไมไม่มีดูใครดูทีวีเลย
เสียดายแมวได้ยังหมัก15คนละ1538ผู้เลขผีหามเสลียงไปแล้วข่อย
ไม่จะมีสมาธิเหรอ จะได้สอบแล้ว
มันเป็นเลข
ผีหลอก
นะไม่อ่าน
ดังเลยซื้อ
จังเลย
หนังสือเหรออ่านไม่รู้
บ่ได้